ผมจะ test เสียงก่อน
แม่งวันนี้ลงงานทั้งวันง่วงที่โป่งเลย
เสร็จเลยสิบเก้าคันลบลงใหม่ด้วย
เดี๋ยวพูด
มึนไปหมด
Engagement ขึ้นป่าวะดูก่อน ฮะ
ลองพูดดิ
ฮัลโหล test ได้ยินไหมครับ test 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 เสียง test เสียง อันนี้ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ป่ะพี่ ฮะ
สองช่อง
ฮะ เอาแล้วเหรอเอามา แป๊บแป๊บแป๊บ เอาเนาะ ก็ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะช่องทางทาง Facebook หรือ YouTube นะครับ อ่า
วันนี้มาเจอกันห้าโมงเย็น
โอเค ใช่ มาเจอกันช่วงเย็นๆ อากาศดีๆ นะครับ
โอเค
เดี๋ยววันนี้ผมรัก TRIPLE-M นะครับกับ
ปอค่ะ TRIPLE-M ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมรถ บี เอ็ม นะครับ
อ่า
ณบางส่วนของทาง TRIPLE-M แล้วก็ มีข่าวดีก็คือ
วันนี้
ทำโปรโมชั่นให้ด้วย
ใช่ราคาเราปรับโปรโมชั่นลงมาแรงมาก แล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้น่าซื้อใช้มากนะคะ ตอนนี้เพราะว่ารถสวยทุกคันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองพามาชม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราพามาดูกัน
ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
นะครับ ได้เลยได้เลยก็ มาเริ่มจากคันข้างหลังเรานะครับ
อ่า
น้องเล็กสุด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว
บี เอ็ม
ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport นะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็คือใครเบื่อสีขาวสีดำก็ลองดูคันนี้เป็นทางเลือกดู
ค่ะ
นะครับ
คันนี้ไม่ถ้าจำไม่ผิดไม่แค่ประมาณ แปดหมื่น
แปดหมื่นโลไม่แปดหมื่นโล
นิดๆอ่าปัดแปดหมื่นนิดๆเอง แล้วก็ข้างในสีดำนะคะ
ใช่อาจจะลองเปิดดู
ไม่แน่ใจว่าล็อกไหมเดี๋ยวลองเปิดให้ชมกันนะคะ อ๋อโอเคดูได้ค่ะ เป็นภายในสีดำนะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแล้ว นะคะ เป็นแบบ ห้า ประตูนะคะแฮชแบ็ก คันนี้ราคาโปรรู้สึกจะอยู่แค่ประมาณ
เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท
อ่า เท่านั้นเอง
ก็คือถ้าลูกค้านะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มได้เลย
ใช
นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะครับ
่ มา มาแต่ตัวกระบัตรประชาชนแล้ว
นะครับตัวนี้ก็ออปชันมันก็ครบนะครับ
ใช่
ไอไดนะครับตัวเบาะหนังตัว memory นะครับสองฝั่งไฟฟ้า memory ได้สองตำแหน่งนะครับแล้วคือรถรถเนี่ยผมบอกเลยว่ารถ เจ็ดแปด ปีแต่ไม่แปดหมื่นนี้เฉลี่ยปีวิ่งปีละหมื่นผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมาก นะครับวิ่งน้อยมากจริงๆอะไรอะไร อ่าเปิดข้างหลังให้ดูฟืบ เก็บสัมภาระได้ประมาณนึงผมมองว่า ค่อนข้างโอเคนะ กระเป๋าเดินทงเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าดีเลยนะครับแล้วก็คือ ตัวนี้มันใช้งานในเมืองค่อนข้างคล่องตัวนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันพอสมควร ตัวนี้เป็นเครื่องพันห้า เผื่อใครไม่ทราบนะครับเป็นเครื่องพันห้า เปิดร้อนเปิดร้อน อ่าสรุปอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport ปี สองพันสิบห้า นะครับจดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด ก็อย่างที่แจ้งเลยราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอแล้วทักมาทาง
เดี๋ยวมาดู
Inbox Page ก็ได้หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับ แอท TRIPLE-M นะครับมีแอดนำหน้านะครับ
ใช่
อ่าแล้วก็
แล้วก็มาเป็นถ้าใครชอบโฉมใหม่ อยากได้ปีใหม่ๆ ก็ลองมาดูเป็นคันนี้นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ สามสามศูนย์ คันนี้เป็น M Sport นะคะ คันนี้ ทำโปรโมชั่นแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แม็กนี่ก็คือ M สวยเลย คันนี้เป็นตัวเบนซินปลั๊กอินค่ะ สามสามศูนย์ อี นะคะ คันนี้เป็นไฟฟ้าช่วยกับตัวน้ำมันเบนซินนะคะ ช่วยอัตราเร่งได้ดีมาก ขับสนุกตัวนี้ ราคาตอนนี้ก็เป็นโปรแล้วเหมือนกันนะคะ
นี่
คัน
อันนี้เราเพิ่งเข้าเลย
อ่าใช่
เพิ่งเข้ามาเลยแต่ราคาดีมาก
ใช่ เพิ่งเข้าแต่เราทำราคาโปรให้แล้ว ทำราคาโปรให้เลย
ตอนนี้ บอกเลยว่าราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่
ตัวนี้มาหล่อๆทรงหล่อๆยางปียี่สิบสองนะครับเอาไปก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนยางนะแล้วก็
บี เอส ไอ
เหลือ
เหลือเข้าศูนย์
เหลือๆเลย
บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อ ดูแลรถถ่ายน้ำมันเครื่อง
ทำไมอ่ะ